สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้มีคนนัดเราไปออกกำลังกายนะคะ ไปวิ่ง นัดไว้ตอนหกโมง อันนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าๆละ ซึ่งหงสายแล้วนะคะ แต่รอไปดูกันค่ะว่าระหว่างหงกับคนที่นัดใครจะสายกว่ากัน <laughs> คนที่นัดจะมายังไปดูกันค่ะ ค่ะทุกคนคะ ตอนนี้หงก็ถึงที่สวนแล้วนะคะ เป็นไงล่ะ หงมาสายแล้วนะคะ คนนัดมาสายกว่าค่ะ แล้วเมื่อกี้ก็รอจนฟ้ามืดแล้วนะคะเนี่ย ตอนนี้หงอยู่ที่สวนแล้วเนี่ย อยู่ที่สวนที่จะมาวิ่ง สุดท้ายเป็นไงคะ รอไปรอมาโทรไป คนนัดโทรมาบอกว่าให้มาให้ไปรับหน่อย อยู่ที่สตูรถ รถเป็นอะไรก็ไม่รู้ อ้าว ให้เรามารออยู่ตั้งนาน สุดท้ายก็ต้องขับรถไปรับเขา ไปรับเขาค่ะ เห็นแวบๆเมื่อกี้เห็นดุกดิกดุกดิกยังไม่ออกมาอีกนะคะทุกคน เนี่ยหงตัดคลิปปิดคลิปไปรอประมาณสิบกว่านาทีละ ยังไม่โผล่มาอีกค่ะ เราจะทำยังไงกับเขากันดี เนี่ยจะโดน เดี๋ยวต้องโดนละ ต้องโดนบ้างละ แต่จะบ่นให้หูชาโผล่แล้วโผล่มาแล้ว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 เดี๋ยวโดนบ่นต้องโดน ยืนทำอะไรนะ โอ้ย กว่าจะเสด็จมานะคะ คุณผู้ชาย คุณผู้ชาย ล็อกรถ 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 โอ้ย ทำไมมาช้าจังเลยนัดนัดเรากี่โมง
ไปเลยครับ ครับผม
นัดหกโมงไม่ใช่เหรอ
หกโมงครับ
นี่กี่ทุ่มแล้ว
ทุ่มหนึ่งแม่ทุ่มหนึ่งออกกำลังกายได้กัน เอาขั้นเอาตั้งใจที่เฮ็ดหยังมันบ่เกี่ยวกับเวลาเฮ็ด
ไม่เกี่ยวได้ไง ไปรอมาตั้งตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืดเนี่ยมันมืดมองอะไรไม่เห็นแล้วตอนเนี้ย
เมื่อแต่งเพลงกำลังแล้วว่าหันนี่
หรอ
แม่น
แมน
เพลงหนึ่งแล้วสิโพสต์แล้วสิโพสต์ขายอยู่นี่
เดี๋ยวไม่เห็นแล้วเนี่ยถ่ายเนี่ยไม่เห็นแม้แต่กระทั่งเงา เอาเธอ มีหน้าที่ถือไป
ครับไปเลยครับผมครับ ครับไปเลยครับอ๋อเฮ็ดคลิปเหรอครับนี่ครับ
เฮ้ย ใช่
ครับ
เดี๋ยวสอยสิบล้อไปด้วย
อุ้ยบอกไปเรื่อยๆ ไปเลยครับไปเลยครับ
ไปเลยครับไปเลยครับ
เอาแค่
บ่นจนน้ำลายคอจะแห้งหมดแล้วตอนเนี้ย บ่นอยู่คนเดียว
อ่า แค่ ออกกำลังกายแค่สี่นาทีพอเนาะ
ขับรถครึ่งชั่วโมง
ไปเลยครับขอบคุณหลายๆนะครับที่มาหับครับ
มาห้ามอะไรล่ะ
มาหับ ไปเลยครับไปเลยครับ
โอเคค่ะไปเจอกันที่ที่ไหนนะ
จักคือกันนะครับ
อ่าค่ะที่นั่นแหละค่ะ สวัสดีค่ะคุณ นัดมาวิ่งในรอบกี่ปีคะ
อะไรครับ
นัดหงมาวิ่งในรอบกี่ปีคะ
โอ้ ทีหนึ่งครับ
เราเคยเราเคยไปวิ่งด้วยกันครั้งล่าสุดเมื่อไหร่นะ
อ่ากินข้าวแล้วครับ
อะไรนะ กินข้าวแล้วคืออะไรอะ
ครับ ถามถามมาถามถามถามใหม่ถามใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาตถอดแมสนะมันไม่มีคนตรงนี้
ได้ได้ได้ครับ
เราเคยไปวิ่งด้วยกันมาคลิปล่าสุดตอนไหนนะ
กินข้าวครับกะเพราหมูสับครับ
มันไม่ใช่ ถือ
ครับ
จะได้ ตีง่ายๆนะ
ครับถามถามอะไรนะ
อันนี้ถามครั้งที่สามนะตอบไปหน่อยถามว่าเคยไปวิ่งด้วยกันครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
ครับ
ที่เราเคยทำคลิปร่วมกันอะ
อ่า
ที่พี่บูนนะ
เมื่อเช้านอนตอนสามโมงเช้าครับ
เนี่ยนัดก็ไม่ตรงเวลายังจะมากวนอีก
ก็ครับ ก็ วิ่งทุกวันครับ
ที่ไหน
ในฝัน <laughs> สู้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  ไปไปเร็วไปเร็วสิ ไป
ไปไหนมันทางมันไปไหน
ฮะ
เราวิ่งไหน
วิ่งนู่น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 
ไม่เคยมาตรงนี้
ไปเลยครับไปเลยครับ อ่ะมีที่อาบน้ำด้วย อ้าว ทำไม สวนสาธารณะเขามีที่อาบน้ำด้วย
อาบน้ำอะไรเอาไปเลย
จะไปหาหยานนะ
โอ้ยมีไฟด้วย
อ๋อเขาจัดงานอะไรวะ
น่าจะเป็นกีฬาไหม
อืมงานดอกลำดวนนั่นไง
ดอกลำดวนอยู่ตรงนี้นะ
เฮ้ยไม่ใช่
คนละที่ ตอนนั้นหมดแล้ว
ใช่โอ้ไฟสวยมากเลยนู่นน่ะ คุณน่ะ ตะลังศรีสะเกษ สวยเหมือนกันนั่นเนี่ย ไปให้มันได้รอบหนึ่งไป
เอาจริงนะคือทุกครั้งที่มาวิ่งรอบนึงคือหนึ่งชั่วโมงนะหงอะ
ไป
เดิน
เอาจับเวลาเลยนี่ ไม่ถึง อ่าจับเวลา
ปกติหงเดินไง
บอบอบอหายแลนอย่าอ่อนแอปะนั่น จับเวลาเลย อ่าตอนนี้
ขณะนี้เวลาสิบเก้าสิบหนึ่งนาที
ไป หนึ่งรอบ ไป
กี่นาที
สิบนาที
โอ้ไม่ได้ <laughs> ใช่ ไม่ได้วิ่งมานานแล้วเนี่ย ไป
ไป แลนไปลุย
อ่ะอ่ะ เขา เขาฟิตวันนี้เขาฟิต เออเอองวดนี้ออกสองแปดนะคะ เออ เออเอวเคล็ด ไปวิ่งไปเลย ทำเป็น คอยดูพอกูลงก๊อกปุ๊บเซ โอเคไปวิ่งไปเลย เร็วดิ เร็ว เร็วดิ
โอ้ละนอความหักจักสิหามดอกแนวใด
เร็วอีก เมื่อกี้ฟิตค่ะ วิ่งมาไม่ถึงสองนาทีบ่นเหนื่อย
ห้าสิบ
คือวิ่งมาไม่ให้ถึงสองนาทีนะทุกคนคือ ทำเป็นอู้ไง
หกสิบ
เหนื่อยไง เห็นของเล่นไง
เจ็ดสิบ
เออเขานับอย่างนั้นนะ
แปดสิบ
เหนื่อยใช่ไหมอู้ใช่ไหม
เก้าสิบ
เหนื่อยใช่ไหม
บอ
บอเอาวิ่งต่อสิคะ
หนึ่งร้อย โอ้ร้อยครั้งไม่ธรรมดานี่
นับทีละ
นับทีละสิบ
ไม่น่ารอด มีพระจันทร์อยู่ด้วย นี่ไง พระจันทร์
ดวงอาทิตย์ตัวนั้น
บอบอ ดวงอาทิตย์ยังมาตอนกลางคืน เร็วเร็วเร็ว เร็วอีก อีก อีกอีก เร็วเร็วอีกอีก อีก
เฮ้ยหยุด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 
โอ้ย มืดแท้
ยอดทีหนึ่ง
เรายังไปไม่ถึงครึ่งกิโลตอนเนี้ย
หยุดมองได้ก็เลยตัว ให้เดี๋ยวสมองกำลังกายกัน
เออเอาไป วันนี้ให้ลดสักสอง กิโลนะเอาไปออกสักพันแคลอรี่ โอเคบอ โอเคบอ เนี่ยงานกำลังเข้าคุณต้องลดหุ่นนะคะคุณรามิน
สุดยอด
ใช่แล้วก็
ทีนึงพ่อ อะไรไม่ถึงเลย
<laughs> ไม่ทันได้ถึงสิบที
พอแล้ว โอ้
ข้าวมัน
โอ้ยมือแรกเนาะ
โอ้ถ่ายไม่ทันสี่ คือ
โอ้ย ฮะ
คือ
กูเหมือนกัน
เขา
เออจริงๆวะ
เขาเล่นแบบนี้เหรอ
เออ แม่นบ่
บอรู้บอแมน คือถ้าพังเนี่ยนะคะรามินต้นแก้วนะคะ
จะปาก
รามินต้นแก้วค่ะ
อ๋อเขาเห็นอีกอ๋ออันนี้ก็กีฬาแข่งกีฬาให้กันบ่นี่วะที่จะมีอันนี้
อ่ะคุณคนสีเกตไม่ใช่เหรอคุณต้องรู้สิโอ้วิวสวยมากเลยอะตรงนี้ นะจับจับยอดนั้นหน่อยยอดนะหอเอลเฟลอะ เนี่ยไม่ไม่อีกเอามือออกซ้ายอีกซ้ายอีก ซ้ายมาทางซ้ายอีก อีกหนักหนักเลยออกมายาวๆเออเข้าเข้าเข้าขวานิดนึงเออนั่นแหละลงมา ลงลงตรงตรงเลยลงตรงตรงลงอีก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 เออ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ใช่ น่าเกลียดนะ เมื่อได้เมื่อกี้ตรงเลย ไปไหน
พอแล้ว
ทางนี้
ฮะกลับบ้าน
ทางนี้ เนี่ย
พอแล้ว มันคำหรือเป็นบ้าบ่มือแรกโอ้
เนี่ยคุณวิ่งมาไม่ถึงสองร้อยเมตรเลย กลับ
พอแล้วพอแล้ว
โอ้โห
โอ้สุดยอดทีนึง พอแล้วพอแล้ว เขายังลายเถอะ มือแรกไงได้เงี้ยสมิก็เอายศเดียวนี่ <laughs> ครับเป็นกำลังใจให้ ผมด้วยนะครับ
เพราะอะไรคะ เตะบอล
ขาอ่อนไง
เตะบอลให้ไปเพราะ
ขาอ่อนไง
ขาอ่อน
นี่ว่าให้นี่ที่มันจะมีไฟ
<laughs>
ครับสำหรับมื้อนี้ก็ เอาสำนีแล้วเนาะครับ <laughs> เอาซ้ำ ถือว่าเป็นมือแรกมันสิฝืนไปกว่านี้บ่ได้มันสิปวดคิงแม่นบ่ล่ะ
คิงคืออะไร
ปวดคิงก็ปวดกล้ามเนื้อแหละปวดคิง
อืม
คิงก็หมายถึงร่างกายแหละ
อ่า
<coughs> ครับมันสิเจ็บคิง ขอบคุณมากๆครับ ทุกการติดตามนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปมา หลายอาทิตย์มาก สองสามอาทิตย์มั้งเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ผมอยู่ในเข้าเข้าหมวดทำงานออกงานมันก็เพลียมันก็เหนื่อยนะครับ
จำศีล
แล้วก็อยู่ในหมวดการแต่งเพลงด้วย มันก็เลยต้อง หาม ต้องมีสมาธิอยู่ครับ สิ่งๆนั้นแล้ววันนี้ก็ได้มาทำคลิปนะครับถือว่าเป็นคลิปแรกครับสู้ๆครับ เลยครับผม
บอกใครสู้ๆ
บอกตัวเอง
<laughs> ไป วิ่งไปเลย
สุดยอด ทีหนึ่ง